ก็อยู่ช่องบาสซี่มังกี้เอฟเอฟแล้วก็โบเคนกราฟเทพนะคะสามสามคนนี้ก็เป็นคนดังเหมือนกันเลยครับ นอนเอาเป้าไว้ตรงไหน วันนี้ก็มาสอนสโคปลากหัวนั่นเอง
ทองทอง
ถ้าคนเชี่ยวชาญเขาสอนผมก่อน
ทองทองนั่นบอกทอง
เอาเป้าไว้ตรงท้องแล้วไงต่อ
กระโดด
กด ไม่ติด
อ่ะตัวตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ผมว่าเราผมโดนกระโดด มันมันต้องกระโดด
เฮ้ยมันสโคปลากหัวปกติไม่ใช่สโคปกระโดดยิง
ทำไมมันโดน
ระยะไกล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  เอาตรงท้อง ปะ มันก็ลากไม่ติด อก
แกล้งมึง
เลยหัวว่ะ
ได้ได้ได้
เราเริ่มทำได้แล้ว
เราไปกราฟ
เฮ้ยทำได้ไงวะโคตรโหดเฮ้ย สโคปลากทำไม่ได้เลยได้แต่สโคปกระโดดยิง หัวโคตรไก่เลย แล้วก็ แดงนะแดงนะเมื่อกี้แดงนะเมื่อกี้แดงนะ
ไอเดกับ
ก็เอาเป้าไว้ตรงอกใช่ไหมดึง ไม่ติดของล่าง ลองเอาเป้าไว้ใต้เท้าดู ไม่ติดอยู่ดี ตัว
ไหนของกราฟ
กราฟกราฟกราฟวิ่งมาหาดิ เอ๊ะ scope กระโดดยิงเราทำได้ เราบอก scope ลากหัว ติดตัวเป็นไรวะ ยังไม่ไม่ยังไม่เคยสโคปแล้ว ใครก็ได้มาฝากสอนสโคป เกือบโดน เอาเข้าไว้ตรงท้อง เฮ้ยครับคลิปสอนเนี่ยพี่จีทำ
เออ
เดี๋ยวตรงนั้น
พี่เจสอนเรา
เออกัน
พี่เจทำ
อันนึง พี่เจทดลอง โอ๊ยกระโดด
ปรับปรุง ปรับปรุง
เออมาคุด มาคุดมันเล่น ไม่ติดดูดีวะเอาเป้าไว้ตรงท้อง
ไอ้พวกกัน
ทำได้ไงวะ ใช้เวลาเก็บ มากเลย ผมตั้งใจจะสอนจะสอน เอาไว้ตรงท้อง ตอนนั้นยังติดอยู่เลย
พี่เจ ห้องกับ
เอาใหม่เอาใหม่ ตรงนี้ ทีเด็กตรงคอ คอว่ะ จริง เออว่ะเออว่ะ คลิปนี้ผมก็ไม่ค่อย รอบหน้า ผมก็จะ ทำใหม่นะครับ ผมก็จะมาสอนสโคปลากหัวใหม่นะครับผมตอนนี้ผมยังไม่ค่อยถนัด ผมยังติด ขัดอยู่ ดิ ดูมันไม่จริง ผมทำแต่ผมทำเป็นแต่สโคปละสโคปกระสุนยิง แค่นี้ครับน้องๆแต่อย่าจูบต้องให้คนวิ่งมาว่ะทุกคน ไม่ติด ไม่เจ็บติด เลย โอ้ยากแต่ว่า อารมณ์ สโคปลากหัวให้บ่อยละ
พี่เจ เดี๋ยวเขาไป
เป้าไว้ตรงคอ หัว เป้าไว้ตรงคอตรงคน แล้วจะลงจากเพื่อนผม เพื่อนผมช่องชื่อมังกี้เอฟเอฟ ฝากติดตามช่องโบเคนการ์ดเทพและมังกี้เอฟเอฟด้วยนะครับ
ออกไปทำ ออกไปทำก่อน ออก เนี่ย ก่อน พี่สอนพี่ไม่สอน
ไว้ตรงคอใช่ไหม น้อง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 ไม่ต้องยิงเราได้ไหมเราเราจะลอง
เดี๋ยวเขาขึ้นมานะจ้า
เราเราจะลองดูน้องอย่า
อ่า สวัสดีจ้า ว่าเรา
เอาไว้ตรงคอ
สวัสดี
เออไว้เข้าไว้ตรงคอว่ะคนดู
ทำ
เออว่ะการกระ เออเป้าต้องนิ่งว่ะแล้วเป้าไม่นิ่งเลยอะไว้ เราเราต้องฝึกไว้ตรงคอเลย เราเราให้เพื่อนลอง test ดูเราวิ่งไป ได้
อุ้ย
ตูด อ่าบ๊ายบายนะคะ แล้วฝากไปกดติดตาม ติดตามช่องผมบาซี่เอฟเอฟและติดตามช่องโบเคนกราฟเทพแล้วก็ ติดตามช่อง มังกี้เอฟเอฟนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับแล้วแล้วคลิปหน้าเอาใหม่นะครับผมก็จะมาฝึกใหม่ฝึกไปเรื่อยๆทีนึงอ่ะ ถึงถึงจะกลับมาสอนสักคน ไม่รู้ได้ได้ปีนึงหรือเปล่าหรือ เก้าเดือนมั้งเก้าเดือน